สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเอพามา เที่ยวพักผ่อนใช้ชีวิตแบบ slow life ที่บ้านเกาะเตียบอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรค่ะ บ้านเกาะเตียบนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ แปดสิบ กิโลใช้เวลาเดินทางมา ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จริงๆแล้วอยากจะมาทานปูห้อยขาที่ธนาคารปูที่เกาะยอ เอจองที่พักกับที่บ้านเกาะเตียบนะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เดี๋ยวเอจะฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จองที่พักมาเป็นบ้านหลังเดี่ยวค่ะ คืนละ เก้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ขนาด ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของ มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีทีวีนะคะ แล้วก็มีน้ำให้สองขวด มี เอ่อ เครื่องต้มน้ำร้อน มีชากาแฟให้ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็แต่ส่วนของอ่างล้างหน้าจะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวดูในส่วนของในก็จะเป็นชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นฝักบัว แต่ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หลังนี้จริงๆนะคะจะอยู่ติดชายหาด แต่ว่าในโซนด้านหน้านี่จะเป็นส่วนของสนามหญ้าอยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะถึงชายหาด และเป็นส่วนของลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ
ชุมชนบ้านเกาะเตียบนะคะ เป็นชุมชนชาวประมงดั้งเดิมนะคะ ก็มีวิถีของการทำประมงเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่พลิกมาเป็นในเรื่องของ การท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศที่เราอนุรักษ์ความเป็น บ้านๆความน่ารักสไตล์คนชาวเกาะของคนท้องถิ่นนะคะ ที่นี่แต่เขาจัดร้านน่ารักมากเลยนะคะ ตรงนั้นค่ะ มีที่พักให้ด้วยนะคะ จะเป็นพักแบบตัวบ้านมาเดี่ยวมาคู่หรือมาเป็นกลุ่มหรือจะ กางเต็นท์ก็มีสถานที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ ทางนู้น อันนี้ก็เป็นทะเลนะคะ ทางนู้นคือฝั่งฝั่งของ แผ่นดินใหญ่นะคะ ฝั่งทิศตะวันตกก็อยู่ตรงนั้น เสียดายมรสุมเข้านะคะ ไม่งั้นก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตก ที่ทะเลตะวันออก ตอนเย็นๆเขามีหมูกระทะขาย หมูกระทะจะเป็นหลัก แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกนะคะ หลายอย่างเลย เดี๋ยววันนี้ไอ้สั่งหมูกระทะด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน มีเครื่องดื่มนะคะ มี soft drink ต่างๆ สั่งได้ แล้วก็ดนตรีก็สไตล์เบาๆ เห็นเขาบอกว่าช่วง long weekend ก็จะมีการเล่นกระบองไฟด้วย แต่พอดีเออยู่ไม่ถึงเนาะ ไปดูตัวร้านกันนะคะ Don't worry be happy นะคะ นั่งได้หลายที่เลย ตรงนี้เป็นบาร์เหล้านะคะ สั่ง soft drink ได้ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินของที่พักด้วย เดี๋ยวเอนั่งโซนนู้นค่ะ เพราะว่า <laughs> ฝนเหมือนจะตกก็เลยต้องมีที่หลังคานิดนึงน้องก็ไปเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวไปดูกัน หมูกระทะมาแล้ว รวดเร็วมากเลย นี่ นี่นะคะ เอาน้ำลงก่อนเนาะ ยังไงเนี่ยเอาน้ำลง หมูกระทะชาวเกาะอร่อย
ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ปกติก็เขาจะมาทานหมูกระทะตอนช่วงนี้ชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะ
เป็นเครื่องดื่มนะคะ หลังอาหารค่ำค่ะ
มาใช้ชีวิต slow life ชิลๆกันที่บ้านเกาะเตียบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ